เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมคุณ Slime Channel ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาถามต่อกับ เอ ไอ เหมือนเดิมนะ ต่อจากคลิปที่แล้วเลย คือผมได้เลื่อนไปดูโปรโมชั่นเดือนสิงหาคมของ I have ซี พี ยู ในเว็บไซต์เว้ย แล้วก็ไปดูโปรโมชั่นของเจ้าคอมพิวเตอร์ ดี ดี อาร์ ไฟว์ เว้ย มันเห็นตัวหนึ่งเว้ย ราคาเป็นแสนเลย ทีเนี้ยผมก็เลยสงสัยเว้ยว่าไอ้คอมพิวเตอร์ราคาเป็นแสนเนี่ยมันเล่นเกมลื่นแค่ไหนนะ คือสเปคมันสูงมากหรือเปล่า มันเลยเป็นแสน หรือว่าอะไรแต่ละอย่างมันทำไมถึงแพงขนาดนั้น ก็เลยลองจะเอามาถาม เอ ไอ นะว่ามันเป็นยังไงเล่นเกมลื่นแค่ไหน ก่อนอื่นต้องบอกราคาของคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ก่อน ราคาของมันอยู่ที่ หนึ่งแสนสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ ถ้าบวกจอคอมพิวเตอร์ด้วยก็บวกอีก สองพัน ก็กลายเป็นแสนห้ากับเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็บวกค่าส่งด้วยเนี่ยราคามันก็จะกลายเป็น หนึ่งแสนหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก่อนจะไปถาม เอ ไอ เนี่ยผมมีเรื่องจะเตือนไว้ก่อนนะก็คือข้อมูลที่ เอ ไอ ให้มาเนี่ยเป็นข้อมูลที่มันคำนวณมาเท่านั้น ไม่ใช่ข้อมูลที่ตรงเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากรู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณต้องไปหาข้อมูลเองไปถามผู้เชี่ยวชาญนะ อย่างผมเองเนี่ยผมก็ไปนั่งดูที่ไลฟ์ของ I have ซี พี ยู เนี่ยสเปคประมาณนี้เหมือนกันเนี่ยถาม เอ ไอ แล้วก็ดูเข้ามาเนี่ยก็คือใกล้เคียงกันนะ ก็เลยสามารถเอามาทำคลิปได้ เพราะว่ามันใกล้เคียงกัน อย่างผมเนี่ยก็เอาสเปคคอมพิวเตอร์ของผมนะไปถาม เอ ไอ ว่าเล่นมอนฮันได้เท่าไหร่เนี่ยมันก็ตอบมาสเปค เอฟ พี เอส เนี่ยตรงกันเลยก็คือ สามสิบถึงสี่สิบ เฟรมเหมือนกันเป๊ะเลยก็เลยดูมีความน่าเชื่อถือ เอาละครับผมจะไม่นอกเรื่องแล้ว เรามาเข้าสเปคเครื่องของเครื่องนี้กันดีกว่า สเปคเครื่องก็คือเป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ เก้า Gen สิบสี่ นะ เก้าร้อย เค เอส ยี่สิบสี่ Core สามสิบสอง thread เมนบอร์ดเป็น ASUS อาร์ โอ จี Strix แซด เจ็ดเก้าศูนย์ อี ส่วนกราฟิกเนี่ยเป็น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะ Super ส่วนในทางด้านแรมเนี่ยเป็น สามสิบสอง กิกนะ ดี ดี อาร์ ไฟว์ พื้นที่เนี่ยประมาณ ห้าร้อย กิก Power Supply เนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เลย ก็คือเยอะเลย โอเค เราได้เอาสเปคประมาณเนี้ยไปถาม เอ ไอ แล้วว่าถ้าเล่นเกมเนี่ยด้วยกราฟิกแบบ หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ยมันจะได้ frame rate ที่เท่าไหร่ มาเริ่มกันด้วยเกมแรกก็คือ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะกราฟิก low เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง เก้า เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ เก้าร้อย frame rate หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ frame rate เลยนะ ภาพ low ทำได้ดีมากเลย ส่วน medium เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ frame rate โหเกินร้อยอยู่ดีนะ ภาพ high เนี่ยก็คือ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยสำหรับ Cyberpunk เนี่ย frame rate เกิน หกสิบ ตลอด มาต่อกันอันที่สองก็คือ Red Dead Redemption สอง เนี่ย ภาพ low ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบ วู้เอาเรื่อง ภาพ medium เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นะ และภาพ high เนี่ยก็คือ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยสำหรับ Red Dead Redemption สอง อะลื่นมากๆ อันดับที่สามเนี่ยเป็น Assassin's Creed Valhalla นะ ก็คือภาพ low อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย frame rate ดีดีสุดๆเลย ภาพ medium เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ frame rate และภาพ high อยู่ที่ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยสิบ frame rate โอ้โห นี่คือคอมเครื่องเป็นแสน โคตรแรง ต่อมาเป็น God of War ภาพ low เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยสามสิบ frame rate เยอะมากๆ ภาพ medium เนี่ยอยู่ที่ ร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ frame rate ส่วนภาพ high เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ frame rate God of War นี่ทำได้ดีมากเลยนะ คือขึ้น ร้อย เฟรมตลอดเลยนะ คือ God of War นี่ก็กินสเปคนะ ยังขึ้น ร้อย เฟรมตลอดได้เลยขนาดภาพ high ส่วนอันดับต่อมาเป็น Ghost of Tsushima ภาพ low เนี่ยอยู่ที่ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย frame rate ภาพ medium เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ frame rate และภาพ high อยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ frame rate อันนี้คือเราไม่ได้เปิด ดี แอล เอส เอส นะ ก็คือสุดแล้วอ่ะ แค่ยังไม่เปิดก็ยังสุดแล้วอ่ะ อันดับต่อมาเป็น Hogwarts Legacy ภาพ low เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย frame rate ภาพ medium เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ frame rate และภาพ high เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ frame rate อู้พุ่งกระฉูดเลย Elden Ring เนี่ย ภาพ low เนี่ยอยู่ที่ ร้อยหกสิบถึงสองร้อยสิบ frame rate medium เนี่ยอยู่ที่ ร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ frame rate ส่วน high เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบถึงร้อยยี่สิบ frame rate เสียดาย Elden Ring นะ เห็นได้ข่าวมาว่าใน Steam นะมันล็อกแค่ หกสิบ เฟรมอ่ะ ก็คือเล่นได้แค่ หกสิบ เฟรมแบบไม่ลดอ่ะ แต่ก็ยังดีมากแล้ว Helldivers สอง เนี่ย ภาพ low อยู่ที่ ร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสี่สิบ frame rate medium เนี่ยอยู่ที่ ร้อยสี่สิบถึงร้อยแปดสิบ frame rate high เนี่ยอยู่ที่ ร้อยสิบถึงร้อยสี่สิบ frame rate โอ้โห Helldivers สเปค pure ๆยังทำได้ขนาดนี้เลยอ่ะ สุดจริง The Last of Us Part วัน ภาพ low เนี่ยอยู่ที่ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย frame rate ภาพ medium เนี่ยอยู่ที่ ร้อยสิบถึงร้อยห้าสิบ frame rate high เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ frame rate เอาจริงก็สุดนะ สุดนะ เกิน หกสิบ เฟรมก็สุดแล้วสำหรับผมนะ Star Wars Jedi Survivor ภาพ low อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ frame rate ภาพ medium เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ frame rate ส่วนภาพ high เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย frame rate เยอะ เยอะอยู่ดี ยังเยอะอยู่ดี Once Human ภาพ low เนี่ยอยู่ที่ ร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยสามสิบ เฟรม medium เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฟรม และภาพ high อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม โอ้โห เล่นได้ลื่นเลยนะ เกินร้อยเฟรมอ่ะ ถือว่าสุดจัดๆนะ Dota ทู ภาพ low อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เฟรมขึ้น คือบวกอ่ะ มันคือขึ้นมาบวกเลยอ่ะ medium เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เฟรมขึ้นอยู่ดี แล้วก็ภาพ high ก็คือ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ เฟรม ภาพ high อาจจะลดลงมาหน่อย แต่ว่าเกิน สองร้อย เฟรมนี่มันสุดจัดๆแล้ว Apex Legends ภาพ low อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยแปดสิบ ส่วนภาพ medium อยู่ที่ ร้อยแปดสิบถึงสองร้อยยี่สิบ ภาพ high อยู่ที่ ร้อยสามสิบถึงร้อยแปดสิบ ก็ยังเกินร้อยโอ้โห เยอะมาก เกินร้อยก็ลื่นปื้นลื่นปื้นละ ลื่นหัวแตกได้เลยอ่ะ พับ จี ภาพ low อยู่ที่ ร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสี่สิบ เฟรมนะ โอ้โห มันจะสุดอะไรขนาดนั้น medium เนี่ยอยู่ที่ ร้อยสี่สิบถึงร้อยแปดสิบ เฟรม เยอะจัดๆ ภาพ high ก็ ร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม ก็ยังเยอะอยู่ดีนะ นี่ยังไม่ได้เปิด ดี แอล เอส บวก frame gen นะ The Finals ภาพ low อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม ภาพ medium อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เฟรม แล้วก็ภาพ high เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม โอ้โห The Finals ก็เล่นได้ลื่นมาก ลื่นปื๊ดเลย เกินร้อยเฟรมอีกแล้ว Overwatch ภาพ low สองร้อยห้าสิบ เฟรมขึ้น ภาพ medium ก็ สองร้อยห้าสิบ เฟรมขึ้น และภาพ high ก็ยังคงเป็น เอ้ย ไม่ใช่ดิ ภาพ high ยังอยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ เฟรมนะ มันไม่ได้ สองร้อยห้าสิบ เฟรมขึ้น แต่ก็ลื่นอยู่ดีนะสำหรับ Overwatch สอง Valorant ภาพ low อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เฟรมขึ้น ภาพ medium ก็ สองร้อยห้าสิบ เฟรมขึ้น และภาพ high ก็ สองร้อยห้าสิบ เฟรมขึ้น เรียกว่า Valorant นี่คือ สองร้อยห้าสิบ เฟรมขึ้นตลอดเลยนะ Destiny สอง ภาพ low อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ สองร้อย ถึง สองร้อยแปดสิบ ส่วนภาพ medium เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบ นะ แล้วก็ภาพ high เนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เอฟ พี เอส ถือว่าเยอะมากๆเลย มา มาถึงเกมที่เรารักอีกแล้วก็คือ Monster Hunter World ภาพ low เนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อยสี่สิบ เฟรม ภาพ medium เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เฟรม และภาพ high เนี่ยก็คือ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมนะ โอ้โห เกิน ร้อย เฟรมตลอด เยี่ยม ต่อมาเป็น Monster Hunter Rise ภาพ low เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เฟรมบวก โอ้โห ผมโคตรดีใจเลย ภาพ medium ก็ สองร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ เฟรมบวก เยอะมากๆ ภาพ high เนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย เฟรมบวกแหละ คือเกมที่เรารักเนี่ยคือเล่นเยอะมากๆ แต่ว่าเสียดายตรงที่ Monster Hunter Rise มันล็อก frame rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็คือเล่นได้แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราจะไปคำนวณค่าไฟนะของคอมเครื่องละแสนนะ ย้ำว่านี่แค่เป็นการคำนวณจาก เอ ไอ นะ อย่าเพิ่งเชื่อนะ เพราะอันจริงๆอาจจะใช้ไฟมากกว่านี้ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้แต่อะไร แต่ผมคำนวณคร่าวๆมาแล้ว ถ้าเกิดเราเล่นเกม แปด ชั่วโมงเนี่ย เราจะต้องจ่ายค่าไฟต่อเดือนที่เพิ่มขึ้นมานะ ประมาณ หกร้อยสามสิบ นะ ต่อเดือนที่เพิ่มขึ้นมา อันนี้แค่เล่นวันละ แปด ชั่วโมงนะ กับคอมเครื่องละแสนนะ ค่าไฟก็ยังบานขนาดนี้เลยอ่ะ หกร้อย เลยนะ หกร้อย ต่อเดือนเลยนะเนี่ย หกร้อยสามสิบ อ่ะ ถือว่าแพงมากเลยนะ เดี๋ยวก่อนเราจะมาสรุปหน่อยว่าคอมเครื่องละแสนเนี่ยมันดีจริงไหมเนี่ย เราต้องมาดูก่อนว่าไอ้คอมเครื่องเนี้ยมันอัปเกรดได้ไหม คือผมถาม เอ ไอ มาแล้วว่ามันอัปเกรดได้เว้ย เอ ไอ มันยกตัวอย่างมา สเปคที่ดีที่สุดเลยนะ อันนี้ของ เอ ไอ เฉยๆนะ ว่าสเปคที่ดีที่สุดก็คือ Intel Core ไอ เก้า เจ็ดสิบสี่ เก้าร้อย เค เอส เลย แรมเนี่ย อัพได้สุดเลยนะ ดี ดี อาร์ ไฟว์ เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกอะโคตรเยอะ ส่วนการ์ดจอเนี่ยมันอัพเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ได้นะ คือการ์ดจอยังแรงขึ้นไปอีกนะ ส่วนพื้นที่เนี่ยอัพได้ยัน สอง เทราไบต์เลย ถือว่าดีมากเลยนะ Power Supply เนี่ยก็ เอ่อ อัพได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย วัตต์เลย ก็คือเอามา เอามาทำไมวะ <laughs> Power Supply เนี่ย เฮ้ย แต่ก็เอามากันได้แหละ ก็คือไอ้ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ มันกินไฟหนักอะ คือถ้าไฟไม่พอในจอดับได้เลยนะ ถือว่าดีเลยนะ ดีเลยนะ โอเค เรามาสรุปกันดีกว่าว่าคอมเครื่องนี้มันดีไหมยังไงก็ดีอ่ะ คือไม่ต้องถามอ่ะ ยังไงก็ดีอ่ะ เครื่องละเป็นแสนอยู่แล้ว นี่ขนาดเล่นเกมแบบยังไม่เปิด ดี แอล เอส เอส บวก Frame Gen ได้ก็คือยังเกินเป็นร้อยเฟรมเลย ยังไงถ้าซื้อมาเล่นเกมกับ live stream ทำ YouTube เนี่ย คือสุดมากเลย แต่ว่ามันแพงเกินไปหน่อยไง เครื่องละ สองสามหมื่นก็ live stream ได้ แต่ว่าอาจจะไม่สุดเท่านี้ สำหรับใครที่ต้องการความสุดเนี่ยก็คือเครื่องละแสนนี่คือตอบโจทย์อยู่แล้ว แต่สำหรับผมนี่คือไม่ไหวนะ ขอบายดีกว่าเครื่องนี้ซื้อไม่ไหว สำหรับใครที่คิดจะซื้อเนี่ยก็ขอให้คำนวณเรื่องค่าไฟเลยนะ ก็คือมันจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะ เล่นแค่ แปด ชั่วโมงต่อวันก็ยังเพิ่มขึ้นถึง หกร้อย เลย ซึ่งแน่นอนครับ คนที่เล่นเกมจริงเขาเกิน แปด ชั่วโมงต่อวันแล้ว ไหนจะทำคลิปทำ YouTube อีก เราไม่ได้ซื้อคอมเครื่องละแสนมาดูหนังฟังเพลงแล้วไหนซื้อมาเล่นเกม แต่นี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ก็คือมุมมองของเรามันไม่ไม่เหมือนกันนะ ก็ไม่ว่ากันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไขข้อสงสัยแล้วว่าคอมเครื่องละแสนเนี่ยเล่นเกมลื่นแค่ไหน ก็คือมันลื่นสุดจริงๆนะ บอกเลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจซื้อคอมอยู่นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ